รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมบันทึกการเดินทางโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight มาตรฐานใหม่ของปิกอัพระดับโลก บางทีการที่นักเรียนสอบผ่าน ใครคนใดได้เป็นนางงาม คนไข้หายจากอาการโคม่า อาจเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยไว้จริงๆ ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นอาจเป็นพลังงานอะไรก็ตามที่ไม่เคยมีใครพิสูจน์ได้ เป็นที่มาของคำพูดที่ว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่สวัสดีค่ะ พบกับรายการเมืองไทยไดอารี่เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปบันทึกประสบการณ์การเดินทางกันต่อที่วัดแขกค่ะคุณผู้ชมคะ ที่แห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นแหล่งรวมพลังงาน รวมความเชื่อ ความศรัทธาของผู้คนมากมายเลยล่ะค่ะ วันนี้เมืองไทยไดอารี่ยังอยู่กับพี่หนูอิมอิม เก้ามหัศจรรย์ เธอผู้นี้มีความเชื่ออย่างแรงกล้า ถึงขนาดเปลี่ยนชื่อของตัวเอง แล้วชีวิตก็รุ่งเรืองขึ้น ทำไมเธอถึงเชื่อในสิ่งที่วิทยาศาสตร์ก็อธิบายไม่ได้ ต้องติดตามกันเลยค่ะ
แต่โชคดีมากที่ประเทศไทยอย่างเงี้ยอย่างกรุงเทพเนี่ยมีวัดแขกใช่ไหมคือรวมทุกเทพเลย ว่าว่ากันว่าตรงจุดเนี่ยคือเป็นจุดรับพลังก็คือจุดของวัดแขกนี่เอง
ช่วง เปิดไดอารี่ ร่วมบันทึกการเดินทาง โดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight มาตรฐานใหม่ของปิกอัพระดับโลก จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน คนไทยกับความเชื่อความศรัทธามีมาช้านาน จนเหมือนเป็นวิถีชีวิตของเรา ซึ่งวันนี้สาวอารมณ์ดี หนูอิมอิม ก้าวมหัศจรรย์จะพาไปเปิดบันทึกประสบการณ์ความเชื่อของเธอกันต่อ ที่วัดพระศรีอุมาเทวีค่ะ
คือเริ่มต้นในการไหว้วัดแขกที่มาเป็นอะไรยังไงสำหรับตัวอิมเองเนี่ยนะคะก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่อิมเป็นแขก แล้วก็นับถือศาสนาแล้วก็เทพต่างๆ นานาเลยแล้วส่วนคุณพ่ออิมเป็นจีน ซึ่งอิมรู้สึกว่าตั้งแต่อิมเป็นเด็กแล้วได้สัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้อยู่แล้ว ก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยรู้สึกดีดีอีกอยู่ในวงการเทพพิฆเนศต้องต้องบูชาพระเทพแห่งความสำเร็จอะไรอย่างนี้นะฮะแต่โชคดีมากที่ประเทศไทยอย่างเงี้ยอย่างกรุงเทพเนี่ยมีวัดแขกใช่ไหมคือรวมทุกเทพเลย คือเวลาเรามาไหว้พระหรือว่าสักการะบูชาส่วนใหญ่อะคนจะมาขอบนหรือขอพรใช่ไหมแต่เรื่องบนเนี่ยอิมไม่ค่อยขอ เพราะ อิมรู้สึกว่า ทุกวันนี้มีชีวิตที่เป็นอย่างนี้อิมก็โอเคแล้ว ก็ขอให้อิมมีชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็มาขอชีวิตให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเหมือนคนทั่วไปว่าว่ากันว่าตรงจุดเนี่ยคือเป็นจุดรับพลัง คือจุดรับพลังของของในโลกเนี่ยมันจะมีหลายจุด ซึ่งเมืองไทยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่โชคดี ก็คือจุดของวัดแขกนี่เอง อิมคิดว่ามาวัดแขกจบเลยเรื่องเทพ
ถ้าดูจากบุคลิกภายนอกของพี่หนูอิมอิม